โดยความที่ฟุตบอลอังกฤษมีการแบ่งระบบลีกเป็นหลายชั้นหลายดิวิชั่น แถมเมืองหนึ่งก็มีทีมฟุตบอลให้เลือกเชียร์นับสิบสิบสโมสร ธรรมเนียมบ้าบอลที่เกิดขึ้น จึงนำไปสู่เรื่องราวสุดอัศจรรย์มากมายครับ อย่างครั้งหนึ่งเจมี่วาร์ดี้ตำนานเลสเตอร์ เคยไต่เต้าขึ้นมาจากนักเตะดิวิชั่น เจ็ด story ราวกับพล็อตหนังของเร็กซ์แฮม สโมสรไรอันเรโนพระเอกเดดพูลที่กำลังจะเลื่อนชั้นสู่ลีกอาชีพ หรือจะล่าสุดกับโมเมนต์อันทรงพลังของครอบครัวสแตนฟิลด์ที่เกิดขึ้นในลีกวันแน่นอนเรื่องราวเหล่านี้ล้วนเริ่มต้นในสโมสรเล็กๆ น้อยคนจะรู้จักสำหรับ The Moment ที่ผ่านมาเราพยายามหยิบจับเรื่องราวทีมนอกลีกมานำเสนอบ่อยๆ ไม่รู้สิ ส่วนตัวผมชอบ story ทีมเหล่านี้นะ เพราะเขาดูมีเสน่ห์เฉพาะตัวบางอย่าง และมันหาไม่ได้จากที่อื่น เช่นกันกับคอนเทนต์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ทุกท่านครับ เรากำลังพูดถึงดอลลี่ทาวน์สโมสรจากชอปชัยคอตี้ลีกนับให้เห็นภาพก็ทีมระดับดิวิชั่น สิบเอ็ด ของระบบฟุตบอลอังกฤษหลายคนอาจตั้งคำถามว่าแล้วดอลลี่ทาวน์มีอะไรน่าสนใจล่ะ ทำไมต้องพูดถึงสโมสรระดับดิวิชั่น สิบเอ็ด ทีมนี้ด้วย คำตอบคือฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งผ่านพ้นไป ดอลลี่ทาวน์สร้างปรากฏการณ์ Invincible Champion หรือแชมป์ไร้พ่าย ชนิดแข่งกัน ยี่สิบหก นัด พวกเขาเก็บไปถึง เจ็ดสิบหก แต้มจากทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คะแนน กล่าวคือดอลลี่ทาวน์ชนะ ยี่สิบห้า เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวโอเคแม้จะมีสถานะเป็นทีมนอกลีก แต่การโชว์ฟอร์มแกร่งทำผลงานไร้เทียมทานขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นกันง่ายๆครับ อีกอย่างนัดสั่งลาฤดูกาลเกมสุดท้าย ดอลลี่ทาวน์ยังทิ้งทวนเปิดบ้านถล่มเวมทาวน์ห้าประตูต่อศูนย์เป็นอันรูดม่านปิดซีซั่นได้สุด perfect โมเมนต์น่ารักหลังจบเกม คือมีพิธีมอบถ้วยแชมป์และเหรียญรางวัลเล็กๆ ให้เหล่านักเตะทีมงานสตาฟโค้ชมองผิวเผินแม้บรรยากาศจะดูเรียบง่ายไม่มีพิธีอลังการใหญ่โต แต่ทุกโมเมนต์ในวันนั้นกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานของดอลลี่ทาวน์ครับ เอาล่ะจากผลงานนั้นบ้าคลั่งและวินาทีนักเตะดอลลี่ทาวน์ชู trophy ตัดภาพกลับมาสองวันก่อน ไหนๆก็เป็นแชมป์ไร้พ่ายทั้งที อย่างนี้ต้องฉลองกันให้สุดเหวี่ยง เรื่องมีอยู่ว่าดอลลี่ทาวน์ทำเรื่องขอจัดขบวนแห่ถ้วยบนถนนโรซี่โรดเมื่อพูดถึงขบวนพาเหรดฉลองแชมป์คนฟุตบอลมักมีภาพจำว่าต้องมีผู้คนนับพันพากันออกมาฉลองกับทีมรัก ไม่ก็นักเตะขึ้นรถบัสเปิดประทุนของสโมสรขับวนรอบเมือง อย่างไรก็ตามในกรณีของดอลลี่ทาวน์ผมอยากให้ทุกคนลืมภาพเหล่านั้นไปก่อนด้วยความที่เป็นทีมนอกลีกระดับดิวิชั่น สิบเอ็ด พวกเขาไม่ได้มีงบมากมายขนาดนั้น อีกอย่างฐานแฟนบอลของทีมก็ล้วนเป็นสมาชิกในชุมชนแทบจะนับคนได้ เมื่อถึงวันจริงดอลลี่ทาวน์จึงดัดแปลงเอารถบรรทุกบริษัทให้เช่านั่งร้าน มาทำเป็นรถแห่เปิดประทุนให้นักเตะกระโดดขึ้นท้ายรถ ก่อนจะขับวนรอบเมืองพร้อมกับชูถ้วยแชมป์อย่างภูมิใจครับโดยระหว่างที่ทีมกำลังฉลองบนรถบรรทุกเฉพาะกิจ สองฝั่งถนนก็มีแฟนบอลหลายสิบชีวิตมารอต้อนรับอย่างอบอุ่น ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นน่ะ โมเมนต์เหล่านี้หาไม่ได้จากที่อื่นถ้าไม่ใช่ฟุตบอลนอกลีกสำหรับดอลลี่ทาวน์ไม่สำคัญว่าพวกนายจะคว้าแชมป์ดิวิชั่นไหน เรื่องสำคัญคือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางต่างหาก เชื่อว่าแชมป์ไร้พ่ายไม่ได้มาง่ายๆแน่นอน ที่สุดแล้วใครจะรู้เลยครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ จากนักเตะไม่กี่คนบนรถบรรทุก บางทีในอนาคตหลายปีต่อจากนี้เราอาจได้เห็นดอลลี่ทาวน์ขึ้นมาโลดแล่นบนลีกอาชีพก็เป็นได้